สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาหาแม่กิตอยู่นานะคะ มาตามความฝันของลูกเพิ่นนะคะ ลูกสาวแม่กิตเพิ่นฝัน งวดที่เลขออกสี่หกนะคะ มีคนมาเขียนให้สองสี่หกเลขออกสี่หกล่างตรงๆนะคะ งวดนี้เพิ่นกับฝันอีกแล้วจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่กิตเพิ่นมาปลูกมะพร้าวนะคะนนทิยากะ ให้เพิ่นเว้าไปน้ำเหตุงานไปน้ำจะไม่ได้เสียเวลาเพิ่นนะคะ เป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะเขาว่านนะคะ ป้าสิปลูกมะพร้าวน้ำคู่หน้านี่นะ อืม ขยันให้ หนูมาบ้านหนูบ่เห็นแม่หนูเลยออกมานะ
แม่น
เอามอเตอร์ไซค์มาไตคู่มาเลย <laughs> อื
เอา วัวมาเลี้ยงนำ เดี๋ยวนี้แม่มาเลี้ยงวัวเขาไปตัดไม้เขาทาน
ม จ้าเอา
เขาคุ้มทาน
พ่อเวเพิ่นกับบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่แม่นติมื้อนี้
นี่วันอาทิตย์เขาจะไป
อื ม
มือก็ไปยิ่งละ
ดู ปลูกพริก
เกี่ยวแม่บ้านเถอะ
นะคะเพิ่นปลูกพริก ปลูกต้นหอมน้ำหน้าน้ำคู่หน้านี่นะคะ นะคะ เฮ็ดดีให้
ฝนเร่งพักหลายปลูกหยังก็บ่ได้
อืมฝนรู้สึกว่าฝนจะห่างแล้วเด้อนี่
แม่น
อืม
กล้าผักอันกาดเขียวปีกกับผักกะหล่ำ
จ้า
ก็เลยว่าถ้าเอาลงอัน กะหล่ำน่ะสิเอาลงสูตรคู่นี่สิบ่ได้หลายหัวอยู่ติสันดก
ปลูกน้ำคู่หน้านี่ติ
แม่นซ้ำได้ฝนซ้ำได้เกี่ยวเขา
อ๋อ
ขายที่ปีใหม่คิดว่า
งวดก้อนนี่ว่ามีคนมาเขียนให้งวดที่ออกสี่หกแม่นบ่แม่
แม่น
คนเขียนให้ว่าจังไดงวดนั้น
เขียนใส่ฝ่ามือเลยว่าสองสี่หกว่าสั่น
เขียนให้สองสี่หก
แม่น
เลขออกสี่หกล่าง
เลขออกสี่หกล่าง
เพิ่นบ่ได้บอกแม่
บอกอยู่แต่แม่บ่ได้ซื้อ
อืม โอ้บอกอยู่แม่บ่ซื้อแม่ก็บ่บอก เอฟ ซี
แม่ เอฟซีก็บ่ได้คุยกันตัวนั้น
อืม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 บ่เห็นหนูเลยบ่ได้บอก
แม่น
อืมนะคะเพิ่นปลูกต้นพร้าวนนทิยาบ่อยากให้เพิ่นเคิก ให้เพิ่นเว้าไปนำเฮ็ดไปนำ จังบ่เสียเวลาเพิ่น หลังวันนี้คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันอีกแล้ว
เอออันเราฝันว่าพ่อใหญ่อ่อนตาย
พ่อใหญ่อ่อนบ้านเฮานี่บ่
แม่นบุ้งลุงแม่เพิ่นเป็นลุงไง
ความเป็นจริงเพิ่นตายไป
บ่เหลียวเพิ่นก็ยังงานทุ่งๆอยู่
อืมอืมอืม ตา
ตายเลยผัดอัน ว่าตายผัดเป็นตัวแลนน้ำแลนน้ำเหล้า
ผู้ใดแลนน้ำเล่า
อันพ่อใหญ่อ่อนแลนน้ำอีหลานเหลว
โอ้ฝันว่าตายแล้วบัดแลนน้ำก้นลูกสาวแม่
แม่น
เพิ่นแลนน้ำหยังน้ำบอกเลขบ่
จ้าไปใช้ก็ไปน้ำสั่นแล้วว่ะ
อืมอืม
อันลูกสาวผัดย่าน
จ้า
เจ้าตายแล้วเจ้าขึ้นมาน้ำคอยว่าสั่น
อืม ที่ว่าเพิ่นโทรมาให้แม่จิตไปถามอายุพ่อใหญ่อ่อนนี่บ่
แม่น
แล้วแม่จิตไปถามไป
ไปถามแล้วอายุเพิ่นหกสิบเจ็ดปี
อายุหกสิบเจ็ดอันเพิ่นตายอยู่บ้านหรือตายอยู่ไส
มันว่าจักตายอยู่ไสบุนี่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นงานอยู่
เป็นงานอยู่เฮียนเพิ่น เป็นเป็นงาน
ว่าเป็นเฮือนเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า
เป็นงานศพแม่นบ่
แต่ว่างานศพเล่านั่นแหละ
อืมเราเฮียนเพิ่น
แต่ว่าโตโตพญาอ่อนเป็นแลนน้ำมัน <laughs> มันด้าน
เอาตายแล้วบัดแล้วนำ
เออ
อายุหกสิบเจ็ด
อายุแล้วหกสิบเจ็ดปี
เอาละบ้านเลขที่หยังแม่
อันสองหก
อืมอืมบ้านเลขที่สองหกหมู่หยัง
หมู่หก
อืมหมู่หก
หกหกมันออกไปแล้ว
บ้านเลขที่สองหกหมู่หก ที่ว่าพ่อใหญ่อ่อนตายแล้วก็จัดงานศพ อายุเพิ่นหกสิบเจ็ดปีฝันซ้ำนี่แม่นบ่
อืม
แล้วอันคนที่มาเขียนใส่มือให้นั่นบ่มาเขียนแม่นบ่งวดนี่
บ่หัวนี้บ่มา
โอ้ยงวดนั้นเขียนให้สองหกสี่เลย สองสี่หกคือสองหกสี่
มา มาหัวนี้มาเป็นฝันว่า ลุงใหญ่ตาย
อืมอืมเอ๊ะ
มีฝันว่าอัน
ฝันว่าจังได
จักไปหยังเหยียบเกี้ยว
เห็นอยู่
เกี้ยวเขาเถอะนี่ดูได้ ไปนอนอยู่บ้านเลขที่เก้า
อืมเก้าอีกแล้ว
อันอุ้มน้องแย้มอายุซ้ำตอนไปนอนอันที่มันออกเก้าสองสองเก้าข้างล่างนั่นแหละ
จ้าจ้า
นั่นละอายุซ้ำนั่นแหละ
จ้า
บ้านนี้ก็เลย ไฟเลยใหม่
ไม่ใช่
ไฟไฟใหม่บ้าน
บ้านหลังนั้น
บ่หมดบ้านนั่นนี่ใหม่ทั้งส่วนพุ่น
เอา
เดี๋ยวเห็นควนพ่อพุ่มพูนี่ล่ะ ผู้เป็นแม่เพิ่นเลยว่าแม่น่ะเพิ่นตายเลยดิ
จ้า
ผู้เป็นแม่ผู้เลี้ยงแม่มาน่ะนะ
จ้าอืม
บ้านนี้ก็เลยแหละมาเลยวางสี่บักละ ไปเอารถมาให้แม่ขี่ไปไปว่าสั่นกับน้องเด้อว่าสั่นมันจังบ่ได้เล่นว่าสั่น
จ้า
ไปเอารถมาว่าสั่น มันบ่ไปเอาจ้าเกียมันนั่งเฮี้ยงกันพ่อเฮ็ดจังลองดู บัดนี้แม่เลยแม่เลยเอาเองรถคันนั้นจังไดจังอยู่เทิงอยู่เทิงเฮียน รถคันเวฟสีน้ำเงินน่ะ
จ้า
บัดนี้
เฮียนหลังใดหลังเนี่ย
เฮียนหลังบ้านเลขที่เก้าล่ะ
อืมอืมอืม
บัดนี้ก็เลยว่า แม่สิขี่รถไปดอกมันจังเร็วมันจังแล่นหนีท่านกับน้องว่าสั่น
จ้า
จังไดจัง ขึ้นขี่รถได้ไปอาดลาด กับลูกสองคนกับอีน้องแย้ม
จ้า
บัดนี้ก็เลยว่า อันนี้ขี่บัดนี้
ตีจังไดบัดนี้ฝันจังซี่
ย่างหยังรถคันเวฟมันมักกับเก้าสองกับสองสองเก้ากับสองเจ็ด
บ่
มันไม่ตียากนี่รถคันนั้น
รถสองคัน
รถคันเดียวนั่นละคันเวฟนั่น
ทะเบียนอีหยังก็แม่
ทะเบียนสองเจ็ดกับสองเก้า เลขสี่ตัว
สองเจ็ดอยู่ข้างหน้าบ่ฮึอยู่ข้างหลัง
แมนสองเจ็ดอยู่ข้างหน้า
มันเป็นสองเจ็ดสองเก้า
แมน
อืมอืมอืม เลขรถเป็นสองเจ็ดสองเก้าแม่แม่บ่ตีแม่เอาเลขรถเลย
แมนเพราะว่าแม่นตีก็เป็นเก้าสองเพราะเก้าว่าน้องแย้มมันเป็นสองบ้านเลขที่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
อืมสองเจ็ดสองเก้ามีซ้ำนี่แต่ว่า
รีบขึ้นบ้านก็ได้ ฝันฝันครั้งสุดท้ายบุขึ้นบ้านขึ้นนี่บุฝัน
จ้า
ฝันว่าอัน อันมี ย่ายเปย่ายเปอยู่บ้านมุหกพุ่นล่ะ
จ้า
ลากถุงอันปุ๋ยออกมาแบบนี้ล่ะจักไปหยังบุไปเห็นล่าวอยู่อยู่น้ำกันกับล่าว
จ้า จ้า
ลากออกมาเอาหน้าเอิ้นเพิ่นหน้าเนาะเพิ่นเกิดโดนอยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นหน้า
จ้า
ก็เลยว่าเจ้าเอาอัน เจ้าเอาถุงปุ๋ยหยังมานั่นว่าสั่น เพิ่นกับบ่เสียงดอกเพิ่นกะว่าจักถุงหยังลือบ่งดูสั่น ไปลือบ่งแม่แต่เสียผ้า
จ้า
เสียผ้าอีนางผู้เสียน่ะ
อืมอืมอืม
จำได้ว่าลูกแม่ใหญ่มุนเทียน
อืมอืม
ที่แม่เคยเว้าให้ฟัง
จ้าจ้า
อัน ปาดเสียผ้าอีหล่าตัวนี้ว่าสั่น เจ้าคือออกมาเสียงไว้ผู้เดียวว่าสั่นว่าแล้วข่อยบ่ได้เสียงเด้อข่อยข่อยบ่รู้จักว่ามันอยู่นี่ว่าสั่น ผู้หน้าผู้หน้าแล้วว่า
อืม
ก็เลยว่า เอามาข่อยสิเอาว่าสั่นเจ้าเอาบ่สั่นเอาตัวเนาะว่าสั่น เลือกเอาเสื้อผ้าบักหลายนี้แต่ตัวงามใครอยู่ดอกข่อยผู้น้อยซ้ำกันกับมันมันบ่มันเลยนุ่งน้ำกันได้อยู่ว่าสั่นเรา
จ้า
หอบเอาหอบเอาหรือเสื้อผ้านะ
ตีว่าจังไดบัดนี้แม่
ตีว่าจังได คันฝันเกี่ยวอีนางนี่ เลขมาสิบห้า
อืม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 
นางกูเสียคนนี้
ค่ะฝันเกี่ยวเล่ายามใดเลยออกสิบห้า
แม่น เลขออกสิบห้าคันเอาย้ายแปดใส่มันก็เป็นแปดหนึ่งห้า
อืม อ้าว
อันนี้เลขแม่เด้อนี่
สรุปเลขแม่จิตเป็นแปดหนึ่งห้า
แม่น
เลขน้องแย้มเป็นหกเจ็ด มันบ่แม่
แม่นนั่นแหละ สองเก้านั่นดี
กับสองเก้า
เออกับสองเก้า
สรุปว่าคลิปนี้นี่เป็นแปดหนึ่งห้ากับสองเก้ากับ
หกเจ็ด
กับหกเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแปดหนึ่งห้ากับสองเกต
คือเบิ้งหามันเข้า หามันถือ
นนทิยาจะสรุปคลิปแม่กิดนะคะแม่กิด กับลูกสาวฝันนะคะลูกสาวฝันว่าพ่อยายอ่อนตายอายุหกสิบเจ็ดนะคะ ตายอยู่เลขบ้านสองหกหมู่หกนะคะ แม่กิดฝันเกี่ยวรถ เพิ่นก็ว่าเลขรถสองเจ็ดสองเก้านะคะ ฝันเกี่ยวหลานนะคะฝันเกี่ยวหลานคนนี้เลขมักจะออกสิบห้านะคะ นะคะเพิ่นกตีเป็นแปดหนึ่งห้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเราก็มาลุ้นนำกันนะคะว่าในนี้จะมีโตออกบอนะคะนะคะนนทิยาขอจบคลิปแนวทางของแม่กิดกับลูกสาวฝันไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ